โหเหยื่อปัก เป็นไง
อีดี
โอ้โห อ้วนตึ๊บ โดนเหยื่อปักครับผม นี่โอ้โหไซส์สวย นี่ อ้วนเหรอวะ ปลาคอไหม โอ้โหโอ้โหกระโดดลอยโอ้โห บอกว่าท่านขาดคำครับผม กระโดดลอยเลยครับ มาแล้วตัวที่สองใส่กำลังปน นี่ บอกว่าท่านขาด สวัสดีครับผมพี่น้องครับมาอีกแล้วช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม กับคลิป ตีปลาคอ ล่าปลา โอ้ยหนาวครับพี่น้องครับมื้อนี้โอ้โหกัดกัดกัด โอ้ย ไม่แลกกัดเลยครับผม กัดบ่ถือครับผมลืมเมือง ไอ้ยะ โอ้ลมอย่างแรง ไอ้ยะกัดเลย อ้าคือกัดบ่ถือ ไปใส่แล้วล่ะ อากาศหนาวครับผม อุณหภูมิ ประมาณ 14-15 องศาครับ มื้อนี้ หนาว 10 โมงเช้าครับ 10 นาฬิกาออกมา สวยๆหรอยังหนาวอยู่ ปลาที่กัดบ่ครับนี่ แต่ว่ากัดแล้วล่ะตัวหนึ่งว่าหัน หนาวๆก็กัดอยู่ครับ มันกัดอยู่แดดๆจักหน่อย ในห่มก็สิบ่กัดดอกหนาวปานนี้ เดี๋ยวไปตกหาตกน้ำหมายเก่าที่เฮาเคยได้ มาเริ่มต้นมุมนี้ครับ ทั้งสปโอ้ สายติด โอ้ยหนาวเลยครับนี่10 โมงเช้าแล้วยังหนาวอยู่ ปลาสิกัดยากจักหน่อยครับ อากาศหนาวๆ วันนั้นมากัดอีกเลย ไปครับพี่น้อง ลุย เดี๋ยวเจอไม้ดีๆ ไทยเมืองครับ ไม้นี้คลิปที่แล้วจัดไปหลายตัวครับ มีอีกบ่เนี่ย ไม้แรกก็ติดใบใหม่มาเลย โอ้ ลม ลมคักโพดครับพี่น้อง ตียาก มีแล่นตามอยู่เด้ครับว่าหั่น แล่นตามอยู่ในป่าผักบุ้ง บ่ออกมากัดครับ มาเจอโปครับ โปตามมา กัดบ่
ซ้ำแขนมัน
อิหยัง
แขนไหม ค้อนไหม
<laughs> ลมแฮงโพด ปลาบ่กัดเลย
เย็นๆ ครับ
มื้อนั้นลมแฮงบ่มาตก
บ่
หนาวซื่อๆ ติ
แฮงมันหนีมาเลยบุ
ไอ้วุฒิได้บ่
โอ้โห จัดอยู่ทาง
มาวันที่ 1 แม่นบ่ มื้อเลขออก
แม่น
เห็นเพิ่นถือถุงปลาอยู่มื้อนั้น กลับค่ำๆ อะ กัดดีเตะ
ทางคุณ ทางนี้บ่ได้
ทางนี้กัดบ่ ทางนี้กัดดีบ่แถวนี้
บ่
พุ่นน่ะปลาจิบต้น ปลาจิบต้องเตยเยี่ยจิบ ใส่เยี่ยปักครับ เปลี่ยนเป่ากัน ปลาบ่กัดผิวน้ำ โอ้ย ปลากระเดือดดอกนี้ ปลากระเดือดจิบ เปลี่ยนใต้น้ำครับ เปลี่ยนแนว ปลาบ่ขยับตัว หนาวโพด
ไม่ทำเนี่ย
ปลาติ ปลาคอบ่
โอ้
แม่นบ่มันปลาคอบ่
โอ้บ่อนยังนะ
บ่กัด คือ ไผกุกจะบาดนะ โอ้หญ้าหลาย ข้างใต้มีแต่หญ้า หูเหยื่อปัก เป็นได
อีดี
โอ้โห อ้วนตึ๊บ โดนเหยื่อปักครับผม นี่โอ้โหไซส์สวย นี่ อ้วนเหรอวะ ปลาคอไหม โอ้โปรวิดเปลี่ยนเหยื่อเลยวะ เปลี่ยนเหยื่อปักเลยเตะ
ว่าผิวน้ำมันกัดเด้
<laughs>
ต้องไปน้ำตัว
มาลงของ อันตราย อันตรายครับผม โอ้ยว่าแล้วตัว หนลอยจักหน่อยนะครับ ไอช่อนตัวอ้วนครับผม อ้วนเลย ไม่ บ่ได้เอาปลาออกจากของครับ พยายามตรงมาตะโดนเหรอ เป็นอาทิตย์เหรอมึงหรือมึง โอ้ย เสียดายเด้ นี่ครับเหยื่อเฮามื้อนี้ การหนาวหนาว เฮาก็เลยเปลี่ยนแนวเล่นครับ ใส่เหยื่อ ใต้น้ำ ปลดยาก ติดปลดยากครับ โปถึงกับเปลี่ยนเหยื่อ โปเปลี่ยนเหยื่อเลยติ ใส่ใต้น้ำเลย ปลามันอยู่กับที่ มันบ่ตีง มันหนาว เราต้องส่งเหยื่อ ไปให้มันกัด ใกล้จะเที่ยงแล้วเด้นี่ อากาศยังหนาวอยู่เลย มีตัวเดียวเหรอวะโป ปั่นช้าๆ ระวังมือเลียดเด้อเปลี่ยนเหยื่อดู เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามือเลียดเด้อ จะได้ตัวเดียวหนึ่งดอก เวลายังมีอีกหลายอยู่บายพอเราไปกลับ นี่ ไปพาไปโยหมองหมัน โอ้ยล้มนะ ไปเฮาง่าย โอ้ ออกนาเลยครับ โควิดไปแล้วครับ ไปลุย โล่งๆแบบนี้เหมาะคัก เหมาะครับกับเหยื่อเฮา ปลากันหนาวนะพี่น้อง กัดเหยื่อยาก เหยื่อผิวน้ำกัดบ่ค่อยถือเลยครับอู้กัดอีกแล้ว โอ้โห ไผกรุบเลยครับผม อุ้ยกัดบ่ถือ กัดได้ครับผมมาหัน บ่เห็นหรอกครับมันอยู่ ใต้น้ำ ไม่มึง บ่กัด เพียงใส่เหยื่อกบกระโดดครับ ไม้บ่ลง กัดไป 2-3 ตัวแล้วครับว่าหัน บ่ได้จักตัว โอวิดออกก้อนเหรอ จะไปทางไหน เห็นผมได้ปลาหรอฟ้าวเลย ปลากัดบ่ดีเลยครับพี่น้องมือ เป็นน้ำอากาศ กันยากครับ กัดบ่เต็มที่ หมายจังสี่กับบ่กัด หมายงามๆมา ไปหาหมองโล่งๆเล่น เบี้ยใต้น้ำอยู่ครับ เบี้ยผิวน้ำกัดบ่ดีเลย อากาศหนาวโพด โอ้โหโอ้โหกระโดดลอยโอ้โห บอกว่าท่านขาดคำครับผม กระโดดลอยเลยครับโอ้โห มาแล้วตัวที่สองนี่ใส่กำลังปน นี่ บอกว่าท่านขาดคำ กบกระโดดเขาเปลี่ยนไม้พร้อม ตัวนั้นใส่แตกอีกแล้ว ซ่อมแล้วซ่อมอีก กบตัวเก่ากบหมานเขา ต้องเอาไปซ่อมไม้ครับ ตีไปตีมาบางหันใส่แตกเลย แต่กลัวหลุดครับ โอ้โหคามืออีกแล้ว สองแต้มครับบอกว่าท่านขาดคำ ว่ากัดบ่ดี กัดให้เมืองเลยครับ พุ่งออกมาจากกอบัว ใส่กำลังดีครับ น้อยกว่าตัวแรก หมานทั้งใต้น้ำทั้งผิวน้ำครับ <laughs> มือที่หนาวๆจังสี่เขาก็ยังหมาน หนาวแบบ10 โมงก็ยัง บ่ทันหายหนาวอยู่ มันสิเที่ยงแล้วพี่น้องครับ เที่ยงแล้วก็ยังหนาวอยู่เลยนี่ หนาวคัก ถ้าปลากัดดีๆตีได้เบิดมือ นี่ตามมาอีกด้วยครับว่าหัน ปลาค่อน้อยแล้ววะ นั่น โอ้โหกัดบ่โดนครับ กัดบ่โดน กัดบ่ บ่ซ้ำอ่ะ บ่กัดซ้ำเลย คือบ่ซ้ำให้ล่ะครับ จะห้อยคนมาตก ขี่ปลากัดเอาบ่อยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวบักใหญ่ เสียดาย กัดแล้วมุด มุดแล้วหลุด พลาดเลยครับเมื่อกี้ ตัวงามอยู่ ใหญ่กว่าหมู่เลย ตั้งแต่กัดอุ้ยกัดอีกแล้วครับ กัดบ่ถือครับผม กัดบ่ถือ ไอ้มึง โอ้บ่กัดเลย เสียดายเด้กัดบ่ถือ กัดยากใช่ไหม นี่ปลากัดยากมานี่ จนปวดแขนครับตัวที่กัดแต่ละตัว มันระแวง หนาวไม่ยังหรอกครับ อากาศหนาวปลากัดยาก หนาวจัด บ่กัดซ้ำเลย บ่ตามมากัดพร้อม กัดบ่ถือครับพี่น้องเมื่อกี้ ปลากัดบักอย่างแห้งกัดบ่ถือครับ โอ้ขอเสียดายอีกแล้ว ถ่ายบ่ทันไม่ นำมาหอดพี่ โอ้ย นำมาหอดฟังเลยครับ บ่ได้สังเกตนี่ หมุนตัวกลับขึ้นเมื่อกี้ อยู่เกาะบัวนะครับ กัดบักยางแห้งเลย โอ้โหว่ามันนำมาหอดพี่ พลาดแล้ว นำมาหอดนี่เลยครับเมื่อกี้ โอ้เสียดายจังวะ ยางใหญ่ครับ ใหญ่เติบละบ่ยางใหญ่ ตัวใหญ่เลยล่ะเมื่อกี้ นี่ใส่มาเอามัน โอ้เขาได้ครับปักใจ นี่ของแท้เอาไหม
โอ้ นี่เกือบโลอะ
เอาบักแห้งเลยดิ เอาบ่ไง โอ้ตัวงามอยู่เอาสูสี สูสี2-2เอามาเบิ่ง ไม
สวย่ครับสวย ใช้นี้เขาเล่นกันครับใช้นี้
กัดเนี่ย
ฮุกใส่
โอ้สายว่าท่าน โอ้ย มีต่อครับ โอ้ย พลาดหลาย โปรวิทย์นำแล้วครับ3 แต้มแล้ว ผมยัง2อยู่ ตัวใหญ่ปะ ฮะ
น้อย
ไป โอ้
3 แต้ม โอ้3 แต้ม
รถหลายโพดมานี่ ตัวใหญ่ๆกับรถโอ้ย เดี๋ยวต้มอยู่ดอก2 แต้ม เอ๊ะ มาโชว์ก่อน ตามดิ ตามมือดิ
3 แต้มครับ ใส่สวยๆ ใส่เป็นแบบบนแบบ
2-3เอาแก่มือใหม่ งวดหน้าได้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป คำแล้ว บายแล้ว กลับ พอได้กินครับ2 แต้ม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ